แรกคือนี้เลยค่ะทุกคน
เริ่ม
ชิ้นแรกคือชิ้นนี้
อันนี้ไม่เก่า
บางมดโบราณ
อันนี้เป็นของโบราณของโบราณชิ้นต่อมาคือชิ้นนี้เลยค่ะ
แต่พ่อขายไปแล้วโอ้โหเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านศรีเรือน
ไอ้ที่ของเก่าเด้อ
อันเนี้ย
ของเก่าเหรอ Poocao Channel สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้บอกเลยว่าเป็นรายการตีท้ายทอยของจริง
บักเอา
แม่ดูมันดิ
แม่เหรอ
ลูกอันนี้คุณพ่อ
อากตัญญูอ่ะ
ดูภูเขา
ฉัน เล่นด้วยเฉย
ตีท้ายทอย
รับได้เสมอ
เอา
มือแม่กู
แม่เคยดูตีท้ายครัวปะ
เคย
คล้ายๆวันนี้
นี่ที่ให้ทำว่า
แม่เพื่อนไม่ใช่ safe zone
มึงทำแม่กูขวดค่ะไม่ตามนะเนาะ
คือในช่องเราอ่ะก็คือมาเล่นบ้านบุญรอดบ่อยมาก หลักๆวันนี้มี2ประเด็น
ประเด็นแรกคือ
ประเด็นแรกคือต้องมีการแถลงข่าวว่า
ไม่ได้แต่งงานเมื่อไหร่
ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่ว่าปั้นหยาคาเฟ่จะกลับมาเปิดเมื่อไหร่เพราะว่าคนถามกันทุกคลิปคนถามใน
อ่า
DM เยอะมาก
เอ้ยถามก่อนถ้าเปิดแล้วไม่ทราบว่าจะมากันไหมคะ
อ่า
อ๋อไม่มา
เนี่ย
สองคือมีคนสนใจสไตล์การแต่งบ้านของป๊าคือเราก็เคยแบบพอมาเดินดูแบบกรุบๆอะแต่ว่าทีเนี้ยยังไม่ได้แบบ
กุบยิบ
in detail ว่ามันเริ่มจากอะไรหรือว่ามันมีเรื่องราวมี
เออ
story อะไร
ที่มาที่ไป
ใช่
วันนี้จะมาเจาะลึก
เกี่ยวกับสไตล์การแต่งบ้านของป๊าแล้วคือจะมาเปิดกรุของโบราณทั้งของบุญรอดแล้วก็ของป๊าเริ่มเลยไหม
ได้
แต่เริ่ม
แรกคือนี้เลยค่ะทุกคน
ชิ้นแรกคือชิ้นนี้
อันนี้ไม่เก่า
อันนี้เป็นของโบราณของโบราณชิ้นต่อมาคือชิ้นนี้เลยค่ะ
บางมดโบราณ
แต่ให้แม่เมาส์ดีกว่าว่าแม่อยู่ปั้นหยาคาเฟ่นี่แม่อยู่กันมานานยัง
ทำ
ปั้นหยาคาเฟ่จริงๆอ่ะย้ายมาอยู่ที่เนี่ย
5 ปี
5 ปี
5-6 ปี
จริงเหรอแค่ปีโอ๊ย
แต่ก่อนนั้นโอ้
โมเดอร์นา
จริงแล้วป้าซื้อตัวบ้านเก่าเนี่ยมานานมาก
เออ
อืม
ตั้งประมาณปี 44 หรือ 45 ลูกแต่ว่าช่วงนั้นน่ะเราซื้อมากอง
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
อ๋อยังไม่ได้มาตกแต่ง
ทุนทรัพย์ยังไม่มียังไม่ได้สร้างบ้าน
อ๋อ
แล้วช่วงนั้นบุญรอดก็ป่วยภาระมันเยอะ
ก็เลยยังไม่ได้สร้างมากองไว้ก่อน
แล้วมาลงมือจริงๆเนี่ยประมาณปี 45 46
46
อืม
ก็คือสร้างปั้นหยาด้านใน
46
บ้านหลังใน
อ๋ออ๋อ
หลังในลูกแล้วก็ทยอยสร้างไปเรื่อยไปเรื่อย
เออ
แต่ก็ยังไม่ได้อยู่นะเพราะยังไม่เสร็จด้วยป้าขายบ้านหลังเก่าไปแล้วผลสุดท้ายป้าก็ต้องเช่าบ้านหลังเก่าปรากฏว่า3
ค่ะ
เดือนก็ยังไม่เสร็จป้าก็ต้องหาที่อยู่ใหม่ที่นี่ก็สร้างทิ้งไว้ประมาณ10 ปีได้ไม่ได้มาอยู่แล้วประวัติความเป็นมาบ้านหลังนี้หลังในคือปั้นหยาเนี่ยป้าไม่ได้เป็นเจ้าของนะมีคนแนะนำว่าไปซื้อไม้เสร็จแล้วเขาก็แถมตุ่มแดงมาเต็มเลย
อืม เออ
กัดตุ่มแดง
เออ
แดง
โอ่งก็เรียกโอ่ง
โอ
อ๋อ้
คุณพ่อที่ขายไม้ป้าเนี่ยเขาก็จูงมือป้ามาเสร็จแล้วเขาก็ชี้บ้านหลังในนะเขาบอกหลังเนี้ยพ่อขายแต่พ่อขายไปแล้วโอ้โหคือเราชอบมากอ่ะคุณพ่อขายผมไม่ได้ไม่ได้ครับแล้วคนตรงนั้นเขามัดจำไปแล้ว
เขาอยาก ขาย แล้วรับเงินมัดจำเข้ามาแล้ว
หมายถึงบ้านหลังเนี้ยนะ
หลังในปั้นหยาเนี่ย
เขาขายคนอื่นไปแล้วรับ
เสร็จแล้วป้าก็
บ้านเนี้ยนะ
หลังเนี้ย
ป้าไปเห็นศาลพระภูมิเก่าป้าก็ลงกราบเลยไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านศรีเรือนลูกขอลูกไม่ซื้อเพื่อไปทำธุรกิจการค้าต่อ
คือจะซื้อเพื่ออยู่
ถูกแม่บ่นไงเขาขายไปแล้วอย่าไปยุ่งแต่แล้วไปอีกรอบหนึ่งเสร็จแล้วป้าก็ไหว้ศาลพระภูมิตรงนั้นอีกอะลูกกลับไปลูกนอนไม่หลับเลยลูกชอบบ้านหลังนี้มากประมาณ 5-6 โมงเย็นวันนั้นโทรศัพท์ก็เข้ามาที่ป้าแล้วป้าก็รับลูกลูกอยู่ไหนเนี่ยคุณพ่อมีอะไรครับบ้านหลังนี้พ่อให้ลูกไปเลย
เขาให้เขาเปลี่ยนกัน
ปาฏิหาริย์มีจริง
คนที่เขาวางมัดจำไว้อ่ะ
แล้วไม่รู้เลยว่าใคร
ก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้
ไม่รู้ใครเพราะแม่ก็ไม่เจอ
ป้าเชื่อว่าถ้าของของเราก็คือของของเรา
เออจริง
อืม
อ่า
แต่ละคนมันมีไอเดียความคิดความชอบ
อืม
มีแรงบันดาลใจต่าง
แตกต่าง
เออต่าง
กัน
ต้องตาม story ต่อไป
ได้เลย
เออ
Poocao Channel ทีนี้ก็อย่างที่เห็นว่าปั้นหยาคาเฟ่อะคือเต็มไปด้วยการแต่งบ้านสไตล์ที่แบบอิงกับความเป็นไทยความเชื่อศาสนาอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าแรงบันดาลใจของปัสที่เป็นจุดเริ่มต้นอะในการแบบแต่งบ้านสไตล์เนี้ยคืออะไรอะ
เออ
ก็คือจริงๆได้มาจากสิ่งปาฏิหาริย์จากบุญรอด
อ่า
ใช่ไหมฮะที่ว่าเขาเจ็บป่วยแล้วปรากฏว่าเขารอดปาฏิหาริย์มีจริง
อ๋อเหรอ แรงมาก
ทีนี้ป้าก็คิดย้อนไปถึงอดีตเขาใช้สิ่งต่างๆที่เป็นธรรมชาติอยู่รอบตัวเขาเนี่ย
เอามาตกแต่ง
มาตกแต่ง
ตอไม้เอ่ยอะไรเอ่ยแบบนี้ของเก่า
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขามีมนต์ขลังแล้วก็
มนต์ขลัง
เลิศ
ศักดิ์สิทธิ์
ก็คือหมายถึงว่าตอนที่บุญรอดอ่ะป่วยใช่ไหมปาก็เลยแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชิงความเชื่อศาสนาเนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจจนกระทั่งแบบบุญรอดอ่ะหายดี
อืมใช่ อืม เออ
แล้วหลังจากนั้นปาก็เลยแบบเริ่มตกแต่งบ้านอย่างจริงจังด้วยสไตล์นี้ขึ้นมาใช่ไหมฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยป้าเหมือนก็เป็นก้าวแรกก้าวที่สองแล้วก็ปลูกฝังให้กับบุญรอดซึมซับ
คือบ้าจะบอกแบบของพวกเนี้ยมันเป็นการ invest เว้ยคือในอนาคตมันหาไม่ได้แล้วแล้วมันจะมีคุณค่ามากๆมันคนรุ่นหลังเห็นว่าเอออันนั้นไม่มีแล้วแต่เรามีอยู่
เออมัน
เออเข้าใจ
คือ คือภูมิจริงแล้วมาที่ทำเรียนแบบมาได้เนาะแต่คุณค่าไม่เหมือนกัน
เออ อืม
แล้วพอบุญรอดเติบโตมาก็ได้เห็นการแต่งบ้านแบบนี้แล้วอ่ะจนทำให้บุญรอดอ่ะก็แบบได้รับแรงบันดาลใจกลับไป
ใช่ มันที่ซึมซับเว้ยในเรื่องของแบบการชอบความเป็นไทยเช่นแบบการชอบกินขนมไทย
ชอบโขน
อาหารไทย ครอบครัวปลูกฝังให้เราแบบรักความเป็นไทยเลย
ย้อนกลับไปดูแล้วมันเลิศเนาะแบบว่าจากแรงบันดาลใจที่เราตกบุญรอดมันกลายเป็นแรงบันดาลจริงที่ให้ป้าเนี่ยได้ตกแต่งบ้านสไตล์นี้
มันเลิศ เออแล้วนอกจากนี้บ้านหลังเนี้ยมันทำให้ครอบครัวแบบอบอุ่นขึ้นเว้ยตอนที่สร้างบ้านมันทุกคนแบบช่วยกัน
เออ
ยกแบบยกหินยกนู่นก็ยกอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
ถมที่ยกดิน
มันเหมือนว่าเราได้ทำกิจกรรมร่วมกันอ่ะมันทำให้แบบทุกวันนี้มันมีความสุข
<laughs> ช่วยกัน
แล้วบุญรอดแล้วเธอรู้ป่าวว่าก็เธอคือแรงบันดาลใจในการแต่งบ้านของป้า
ฉันรู้บาพูดตลอดว่าแบบเออมีบ้านนี้เพราะฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
มันเขาเอาอะไรมาจากฉันมันเลยแบบอาจจะเป็นแบบอย่างในการสู้ในการรักษาในการเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยเออให้มันมีคุณค่าต่อไปในอนาคตเออก็ดีใจที่มันเป็นของแบบนี้นะคนอื่นไม่มีไงเออ
เออ เออเลิศอ่ะทุกอย่างมี story หมดเลยอ่ะทุกชิ้นอะเนาะ
ตอนนี้หมดเลยทุกชิ้นตอนนี้หมดเลย
คือเราก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนที่กำลังดูอยู่ก็มีแรงบันดาลใจที่อยากจะถ่ายทอดผ่านการแต่งบ้านเหมือนกันซึ่งทุกวันนี้แรงบันดาลใจสามารถเป็นแรงบันดาลจริงได้แล้ว
จริง
ที่แอป NocNoc ค่ะทุกคน
อ้าว
ก็คือแอป NocNoc นะคะทุกคนเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์เนาะเขามีทั้งเว็บไซต์แล้วก็มีแอปพลิเคชันด้วยนะคะก็คือเป็นที่ที่รวมเอาทุกอย่างที่เกี่ยวกับของแต่งบ้านเอาไว้คือเขามีทั้งแบบของแต่งบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าวัสดุทุกอย่างครอบคลุมหมดเลยนะคะทุกคนแล้วก็ยังเป็นแหล่งที่รวมไอเดียรวมความรู้รวมเกี่ยวกับแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ชื่นชอบการแต่งบ้านแล้วเข้าไปดูกันได้แล้วก็มี
อ่าฮะ
item ให้เลือกแบบว่าหลากแบบหลากสไตล์มากๆเลยค่ะคือในแอปเขาจะมี AI ในการค้นหาตัวตนด้วยว่าเราอ่ะมีความเหมาะกับสไตล์แบบไหนคือบางทีมีความชอบเรามันไม่รู้ไงว่าแบบ
เออเข้าใจ
มันเรียกว่าอะไรอะไรเงี้ยแต่พอเข้าแอปไปอ่ะเขาก็จะมีเหมือนแบบว่าให้เราได้เลือก
เออ
AI ก็จะคำนวณประมวลแล้วว่าอ๋อของเราอ่ะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะอะไรอย่างงี้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เราในการแต่งบ้านอย่างของ Poocao อ่ะเขาก็จะ list มาให้เลยว่าเป็นแบบไหนบ้างของภูก็จะเป็น Japandi เป็ Mid Century Modern แล้วก็เป็นสแกนดิเนเวียซึ่งเราเอามา mix กับความเป็นตัวเองได้ไออย่างภูอย่างนี้ใช่ไหมสไตล์หลักของภูคือ Japandi แต่เอามารวมกับความเป็นตัวเองก็คือเป็น Gaypandi ถ้าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นที่หลายคนอาจจะเคยเห็นอาจจะเป็นแบบว่าเรียบๆง่ายๆใช่ไหมแต่ว่าเอามาผสมกับความเป็นตัวเองไงอย่างเราเป็นคนสนุกเป็นคนที่มีความแบบว่าอาจจะเยอะสิ่งนิดนึงอะไรเงี้ยก็เอาไปผสมความเป็น
เอออืม เออ
Japandi เป็น Gaypandi ได้ไง
ทำให้เกิดเป็นแรงบันดาลจริง่
ใช ตัวที่เราสามารถกดสั่งซื้อบนแพลตฟอร์มของ NocNoc นะคะทุกคนจาก reference ภาพที่เลือกหรือเขาก็จะแนะนำสินค้าที่เป็นภาพใกล้เคียงกับ reference ให้เราได้เลย
บังมากเลย
ครบง่ายจบในแอปพลิเคชันเดียวตั้งแต่การแบบว่าสร้างแรงบันดาลใจสร้าง inspire ไปกระทั่งแบบว่าหาสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเอามาตกแต่ง
เออ ซึ่งแอปเนี่ยมันเหมาะมากกับสถานการณ์ช่วงนี้เลยถ้าเราสั่งซื้อออนไลน์ปุ๊บใช่ปะส่งถึงบ้านเลย
ส่งถึงหน้าบ้าน
สะดวกสบายมาก
ไม่ต้องไปหาพบปะผู้คน
ใช่สั่งปุ๊บส่งถึงบ้านแต่งบ้านได้เลยแบบรวดเร็วและครบวงจรจริงๆเออ
เลิศ จริง
รอรับได้เลยเหรอ
ใช่
รอรับได้เลย
เลย
คุ้มค่าเชื่อถือได้แล้วก็ให้บริการดีนะคะแถมยังมีบริการเกี่ยวกับงานช่างด้วยทุกอย่างที่เกี่ยวกับบ้านเลย
อ๋อ
เลิศมากมีช่างด้วย
ใช่
อย่างเช่นปูกระเบื้องเขาก็มีช่างของเขา
ใช่มี
มีเขามีช่างด้วยงานช่างได้เลย
อ๋อช่างหลังคา อ๋อครบ
เขาวงจรของจริงๆเออ
บอกเลยว่าคลิกเดียวได้ทั้งบ้านเลยนะคะเพราะว่า NocNoc แรงบันดาลจริงให้บ้านคุณ
แรงบันดาลจริงให้บ้านคุณ เลิศมาก
Poocao Channel อันนี้คืออะไรก่อน
วันนี้
นี่ไงก่อน
ป๊า
วันอันนี้คือไม้
อันนี้ไม่ใช่ปูนที่กับมา
ไม้แน่ๆแหละ
แล้วมันเหมือนว่าโหมันยึดเหนี่ยวจิตใจเราอะ
อ่ะ
จากที่มันเป็นแค่ไม้ปกติอันนี้
story
ก็
ใช่
เขาก็มาแกะสลักให้เป็นแบบว่าเป็นพระอะไรอย่างงี้ใช่
เออ
ใช่
ไหม
ใช
เนี่ยก็ถือว่ามีคุณค่าแล้ว
่
อันนี้ถือว่าเป็นของโบราณไหมคะ
ไม่
อันเนี้ย
อันนี้นก
น็อก
นก
อันนี้
แอปน็อกน็อกน่าจะมี
นก ว่าที่บ้านป๊ารู้สึกว่าจะมีลักษณะที่เป็นแบบเป็นแผ่นเป็นประตูอะไรอย่างเงี้ยเยอะเนาะ
หากล้อง
มันก็เป็นภูมิปัญญานะลูกว่าเขาใช้สิ่วแกะสมัยก่อน
เพื่อเอามือทำอ่ะครู
ไม่ใช่แปะนะใช้ประดิษฐ์มันต้องใช้เวลามันต้องประดิษฐ์ประดอยอะลูก
ซึ่งแบบโคตรยาก อันนี้บั๊กกูทำเองกับมือนะอันเนี้ย
จริงเหรอป๊า
คือไม้แผ่นนี้มันเหมือนองศาอะไรมันได้หมดป้าจะมันมาโล่งๆมันก็ไม่สวย
อืม
ป้าเลยก็ไปเอาเชือกป่านมาถักเป็นรูปแผนที่ประเทศไทยให้มันมีความรู้สึกว่าโอ้มันไทยแท้แน่เลย
อืม อันนี้ของเก่าเด้อ
อันเนี้ย
ของเข้าเหรอ
บางคนก็ถามว่าบ้านป้าทำไมชอบกระโถนเหลือเกินป้าว่ามันมีสีสันน่ะ
อันนี้ก็โดนแต่อันนี้ก็เลย
ลูก
ฉันไม่เถียงคือเธอสามารถเปิดในพิพิธภัณฑ์ได้นะก๊อต
มันมีคุณค่า
เออไม่เปิดดีกว่าแค่เพื่อนมาวุ่นวายแล้วค่ะไม่เปิดแล้วค่ะ
อย่าไปหาคนอื่นเขามาเนาะ
ที่มีเสน่ห์ที่สุดก็คือเสาต้นนี้ป้าอยู่ริมคลองบางกอกน้อยเสร็จแล้วเขามารื้อทำเขื่อนกั้นน้ำแม่น้
เออ อืม เออ
เขาใช้ที่ทำเสาปักสะพาน
ำแล้วป้าก็เห็นว่าเสียดายชอบก็ให้รถแมคโครที่มันยกทิ้งอ่ะ
เอาไปทิ้งเออ
เอามาเสือกใต้ถุนบ้านที่อยู่มันเหมือนก็มันมีคุณค่าเวลาตั้งแล้วมันสง่า
อย่างเงี้ย
ฉากอันนี้มันทำไมครับป๊า
อันนี้เป็นแกะสิ่วเหมือนกันนะลูกเนี่ย
เออถึงหมดอยู่เออ
เออ
เขาเล่าจินตนาการเทวดาเทพพนม
เป็นเรื่องราวภูมีเรื่องราว
เข้าใจเข้าใจ
อะไรนะ แล้วอย่างการแกะ
เหมือนตามจิตรกรรมฝาผนังแต่เป็นรูปของการ
อ่า
เออ
แกะสลัก
นี่ดูโต๊ะสิ
เออ
มีลวดลายไหมมีที่มาที่ไปมีเรื่องเล่า
ดอกอันนี้ไม่ใช่โต๊ะปกติเป็นโต๊ะที่แกะสลัก
ของแกะสลักเนี่ย
ไอตัวนี้เวอร์นะ
วิถีชีวิตชาวบ้านสมัยก่อน
เขาเรียกว่าเป็นนูนต่ำนูนสูง
เนี่ยบุญรอดเลือกเองพอสุดท้ายก็เริ่มชอบแล้วเห็นไหม
เยอะมาก
อันนี้สวย
เราเลือกเองเหรอ
ความจริงมันมีเป็นชุดมันมีแบบมันมีเป็นโต๊ะมีเก้าอี้มีเป็นชุดเลย
ชุดของมัน เออชุดของมันภู
อย่างตรงนี้ก็จะเป็นหมวดของแจกันเช่นอันนี้
นี่มันของอีแชมป์
เดี๋ยวเหมือนกันจะกันจริงเหมือน
หรอ
มันใส่คีโตกินวันนั้น
กัน
อ๋อแล้วลืมเอากลับเหรอ
ทีนี้คือแบบเป็นภาษาจีนเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันคือกฎของบ้านเรานะที่มันมีทั้งหมดประมาณ10
ทำไม
อันแต่ในเรื่องมาแค่2
ก็คืออันนี้กับฝั่งนู้น
อันนู้นได้
แล้วกฎมันเขียนว่าอะไร
มันแบบไม่ออก
เธอเรียนศิลป์จีนมาค่ะ
มันเป็นจีนโบราณเลย
เอาหรอร้านเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดอะ
อันนี้ดีกว่าอันนี้เป็นตำนานเหมือนกัน
ตำนานยังไง
อันนี้ได้มาจากเทวดาที่หนึ่งเทวดาคือแบบที่เป็นสถานของพวกเทพฮินดูมีอันหนึ่งบนบ้านเห็นปะ
ใส่ อันไหนอะ
มันเดี๋ยวนี้ตามมา
ป่าตามไปพี่ออก
บุรอดนำ
นี่ใหญ่อันหนึ่งอันนี้หนุมานกับพุทธกันมันคือชุดเดียวกัน
ก็ประมาณนี้ในการเดินดูของโบราณ
ใช่
ไม่หมดในคลิปเดียวไม่มีทางหมดคือมันเยอะมาก
10%
วันเดียวก็ไม่หมดบ้านเนี้ยเยอะมาก
คือสะสมมากี่ปีนะทั้งหมดปะ
ไม่ต่ำกว่า20 ปี
ไม่ต่ำกว่า20 ปีเนาะก็เลยทำให้มีไอเทมเยอะมากเราอาจจะแบบพูดได้ไม่หมดเนาะและทีนี้มาถึงช่วงสำคัญที่สุดที่หลายคนอยากรู้เราต้องแถลงข่าวแล้วว่า
ว่า
ปั้นหยาคาเฟ่จะเปิดอีกเมื่อไหร่
ปั้นหยาคาเฟ่เปิดตลอดเวลาเพราะคนไม่กดจริง
ก็คือไม่ได้ปิดนะ
ก็อย่างถ้า FC หรือแฟนคลับอยากมาก็ inbox มาก่อนได้เลย
สรุปว่าเปิดอยู่นะคะแต่เปิดเฉพาะคนที่มากดกิ่ง
ช่วย
แล้วก็มีคนมาห
บุ๊กกิ้งหน่อย
แล้วก็ถ้าเกิดมีคนออกมารับก็คือถือว่าเปิด
า
เปิด
ถ้าจะมาจากไกลๆให้โทรมาก่อน
อย่าหามาดูหน้างาน
ว่าอยู่บ้านไหม อาจจะไม่เปิด
เพราะว่าที่ปั้นหยาบริการด้วยมิตรจิตที่ผ่องใส
อือหือ
เพราะว่า7 วันเนี่ยโอกาสเปิดมีครึ่งวันเท่านั้นแหละ
<laughs> ใน7 วันเลยเหรอ
ได้ 7 วัน
ผู้วันนี้มาบ้านนี่ ได้ฟังเรื่องราวของบ้านกับแม่
กูมาเกือบทุกวัน
ไม่แต่วันนี้ผมได้ฟังเบื้องลึกเบื้องหลังว่า
เออ
ใช่ไม่เคยรู้เลย
บ้านเนี้ยมันมี inspiration มา
ที่มาที่
แรงบันดาล
จากอะไร
ใช่
ใจ
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว้าวว่าแบบคือเหมือนป๊าอุทิศชีวิตเพื่อการสะสมของเก่าเลยอ่ะแบบมันไม่ใช่แค่เทรนด์หรือว่าความชอบที่มาแค่ฉาบฉวยอ่ะมันเป็นชีวิตของป๊าไปแล้วชีวิตของบ้านเธอไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบเลิศเนาะอะไรเงี้ยตัวเองอยากหาแรงบันดาลใจอะไรแบบนี้บ้างอะไรเงี้ย
ใช่ ฉันมีวิธี
ก็คือ
เข้าไปที่NocNoc
แรงมาก
เพราะแรงบันดาลใจจะเป็นแรงบันดาลจริง
เลิศ ก็คือเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังดูอยู่ก็น่าจะมีแรงบันดาลใจมีสไตล์ในการแต่งบ้านของตัวเองเนาะก็ถ้าเกิดอยากจะแต่งบ้านเนี่ยก็ให้นึกถึงNocNoc เป็นอันดับแรกเลยนะคะทุกคนเพราะว่าครบจบในแอปเดียวในที่เดียวเลยเพราะว่าNocNoc แรง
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 บันดาล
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 จริงให้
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 บ้าน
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 คุณก็ถ้าเกิดสมมติอยากให้พวกเราทั้ง4คนนะคะภูเขาบุญรอดปาแม่ทำอะไรสรวนอีกก็คือคอมเมนต์บอกได้เลย
คุณ ใช่วันนี้ป้า ฝากคลิปนี้บอกว่ายังไงบ้าง
ท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
Subscribe
ทาง Facebook ทาง YouTube
เออ
ทาง TikTok
ทุกอันเลย
กดทุกอันเลย
Twitter ช่อง Poocao Channel ตลอดไป
เย่เย้ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ
มันก็เหมือนความสวยเหมือนพวกหนูอ่ะ
ชอบมาก
เห็นปะ
มันพลิ้ว มันจีบจีบไหนลูกทำจีบสิ เห็นไหมเนี่ย
ไม่เหมือนเลย
นี่